สวัสดีค่ะจำครูได้ไหมคะคุณครูรัชนีโตตาหยงครูโรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์อุรุพงศ์ ครูที่หนูๆรู้จักกันดีแต่ตอนนี้จะจำกันได้ไหมไม่ทราบเราไปรื้อฟื้นความทรงจำกันใหม่ในวันที่ 11 ตุลาคมนะคะทั้งครูทั้งนักเรียน สตรีประเทืองวิทย์อุรุพงศ์ มันซึมอยู่ในใจของครู มันอยู่ในจิตวิญญาณของครู ความที่ครูเริ่มต้นจากที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 2519 เป็นครูประจำชั้นป.3 ตอนนั้นท่านอาจารย์ประเทืองตัวแสงท่านทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของผู้จัดการผู้บริหาร ท่านก็เลือกให้ครูได้เป็นครูที่นี่ครูดีใจมากและครูก็ได้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากความเป็นครูที่ดี เป็นครูที่มีความภาคภูมิใจ ในชีวิตอาชีพนี้ก็จากท่านอาจารย์ประเทืองตัวแสงท่านเจ้าของโรงเรียนนี้เอง แล้วก็มาถึงท่านอาจารย์ดารณีจันทรศรีวงศ์ในสมัยนั้นท่านก็เลือกให้ครูได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งครูใหญ่ อยู่ประมาณทัก 4-5 ปีครูก็เผอิญต้องออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ตอนนั้นจำได้ตอนเข้าโรงเรียนใหม่ๆเด็กนักเรียนเยอะมาก เยอะมากครู ดีใจอะที่ได้อยู่โรงเรียนที่หนึ่งคือใกล้บ้านครูด้วยอันที่สองเป็นเด็กนักเรียนที่ดูแล้วไร้เดียงสา อบอุ่นแล้วเขามีความรู้สึกว่าพอครูได้ยินเสียงเด็ก หัวเราะได้ยินเสียงระฆังหรือได้ยินเสียงอะไรก็ตามครูจะนึกถึงโรงเรียนทันทีเวลาครูไปที่ไหนเวลาครูเห็น ครูนึกถึงว่าอ๋อ เวลานี้นะโรงเรียนของเราตอนนี้ทำโฮมรูมนะท่องสูตรคูณนะ2 1 2 2 2 4เสียงให้ลั่นกันทุกห้องท่องภาษาอังกฤษกันแล้วแต่คุณครูนภาศรีคุณครูประพี ใช่ไหมคะมาถึงจนเดี๋ยวนี้ก็คือคุณครูสุนันท์ก็ท่องภาษาไทยท่องอาขยาน แต่เดี๋ยวนี้ครูไม่ทราบว่าวิชาเหล่านั้นยังมีอีกไหม พอเวลาวันพุธจำได้ไหมวันพุธ ลงไปวิชาโทษค่ะวิชาลูกเสือเนตรนารียุวกชาติ ครูนี้อยู่ยุวกชาติ นะคะสีฟ้า นะพอเวลาเข้าค่ายที ครูนี่เหนื่อยแต่มีความสุขความรับผิดชอบอยู่กับครูเต็มที่ยิ่งตอนไปค่ายหัวหินนึกให้ดีค่ายหัวหินเป็นไงนั่งรถไฟ มีความสุขอ่ะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปรื้อฟื้นกันในวันนั้น ครูเชื่อเลยในวันนั้นเนี่ยรับรองไม่มีการรับประทานอาหารกันหรอกมีแต่เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะแล้วก็เซลฟี่ใช่ไหมคะในวันนั้น สำหรับครูแล้วเนี่ย ครูอยากจะ อัปเดตข้อมูลของลูกศิษย์มาก เมื่อวันก่อน ครูได้ไปพบกับท่านเจ้าของท่านผู้จัดการ แล้วก็เป็นผู้บริหารของโรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์และที่สำคัญท่านเป็นลูกศิษย์ของครู คุณอาภกรจันทรศรีวงศ์ไปเรียนเชิญท่านให้มาเป็น เหมือนกับว่าเป็นแขกที่มีผู้มีเกียรติ แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเรา พอย่างเข้าบ้านน้ำตาครูซึม ครูนึกถึงอดีตของท่านอาจารย์ประโทแสง ของท่านอาจารย์ดารณีจันทรศรีวงศ์ นึกถึงภาพเก่าๆ ถึงในห้องประชุมที่แอร์เย็นฉ่ำแต่พวกครูนี้เหงื่อแตกกันซิกๆนึกความดีที่ท่านได้สอนครูได้สอนอบรมครู เพื่อให้ครูเป็นครูที่ดีสำหรับพวกหนูๆแล้วพอได้พูดคุยกับท่านอาจารย์อาภกร ครูแบบ หัวใจครูนี่แบบ เบ่งบาน อิ่มเอิบ ว่าเด็กที่ครูเคยสอนมาตอนนั้นตอนนี้ ท่านดำรงตำแหน่งที่สูงที่สุดแล้ว ท่านเป็นทั้งทูตอยู่ที่ต่างประเทศมาตั้ง10 กว่าปี แล้วตอนนี้ก็มาเป็นข้าราชการของแผ่นดินทำหน้าที่กตัญญูต่อแผ่นดิน สุดๆในชีวิตที่ครูได้รับรู้ ยังไม่ใช่แค่นั้นครูอยากจะรู้นะอีกหลายๆคน วันนั้นช่วยกรุณาบอกครูนะคะครูเตรียม เป็นเหมือนกับสมุดบันทึก ไว้จด ว่าใคร เป็นใครอยู่ชั้นไหนอะไรแล้วตอนนี้ทำอะไรเตรียมนำบัตรไปด้วย ครูจะบอกว่า ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ คุณครูสุนันท์ ได้โทรศัพท์มาบอกครูว่าเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์คนนึงโทรมานะคะว่าจะจัดงานนี้อันนี้ครูก็ยังเฉยๆคือยังมองไม่เห็นรูปธรรมตรงนั้นอยู่ เอาไม่เป็นไรเสร็จแล้ววันหนึ่ง เด็กนักเรียนที่ชื่อมิ้นขออนุญาตใช้เอ่ยนามนี้นะคะก็โทรมาบอกว่าครูคะหนูจะทำนี้จากนี้แบบนี้ครูช่วยไปประทานให้หนูหน่อยได้ไหมครูไม่ถามพอครูรู้ว่าเป็นเด็กสตรีประเทืองวิทย์อุรุพงศ์ ได้ค่ะ จากวันนั้นประมาณ4 เดือนได้นะคะ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันรู้ว่ามีครูหลายท่านครูสุนันท์ครูสุวรรณาครูวิทูลและครูอีกหลายท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ช่วยกัน จัดงานอันนี้ขึ้นมา รวมทั้งมิ้นเอกแล้วก็โรสแล้วก็อีก 3-4 คนขออนุญาตนะคะที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อเพราะว่าจำชื่อไม่ได้ ขอบคุณมากๆที่สานฝันให้กับครูให้กับนักเรียนให้กับพวกเราทุกคน ไม่ใช่ครูนักเรียนนะผู้ปกครองค่ะผู้ปกครอง มาบอกว่าครูรัชนีขอซื้อด้วยจะไปด้วยโอ้โหครูนี่แบบ ชื่นใจดีใจแล้วบอกไม่ถูกอะนะคะความกตัญญูเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดเราคนไทยการกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณเนี่ย มันเป็นบุญอันประเสริฐยิ่งนัก ดีใจ บอกคำเดียวว่าดีใจ เพราะฉะนั้น ใครที่ยังลังเลตัดสินใจจะมาดีไม่มาดีมีเพื่อนไหม หรือว่าไม่รู้จักใครรู้จักครูรัชนีคนเดียวก็มาได้หรือรู้จักครูคนท่านอื่นๆก็มาได้เรามาอัปเดตข้อมูลไงคะติดนามบัตรมาติดนี่ต้องบอกว่าขอบคุณเจ้าเครื่องมือสื่อสารหลายนี่เทคโนโลยีที่สมัยใหม่รู้ข่าวกันจากตรงนี้ แล้ววันนั้นก็ ทำอะไรคะเขาเรียกอะไรเนี่ยเซลฟี่กันสนุกแน่ไม่มีเสียงอื่นนอกจากเสียงคุยรอยยิ้มหัวเราะอาจจะมีร้องไห้บ้าง เมื่อรำลึกถึงความหลัง เป็นไงคะครูกระตุ้นต่อมละ อยากมาหรือยังถ้าอยากมาเราก็มีช่องทางยังมีโอกาสถึงวันที่15ที่จะโอนเข้ามาตามหมายเลขบัญชีซึ่งเราติดตามได้ในเพจใน Facebook นะคะของชื่อสตรีประเทืองวิทย์อุรุพงศ์เข้ามาในหน้านี้ได้เลยแล้วก็ครูยังเปิดโอกาสให้อีก เด็กนักเรียนเขาบอกครูขาไม่เหนื่อยแล้วคะที่มาขายบัตรไม่เหนื่อยดีใจที่สุดเห็นนักเรียนเนี่ยครูก็แบบมัน เอานะไว้วันนั้นก็รู้กัน ว่ามันจะรู้สึกกันยังไงไม่ว่าจะเป็นครูท่านใดไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนใดเชื่อว่ามันสุดยอดมันประเสริฐสุดๆแล้วกับความอิ่มใจในวันนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืม โอนมาได้นะคะ500 บาทและสำหรับเสื้อ159 บาทค่ะมีไซส์ให้เลือกตามที่นักเรียนต้องการ ใครยังลังเลใจใครยังตัดสินใจไม่ถูก รีบๆนะคะเวลามันรวดเร็วเดี๋ยวถึงวันที่15เขาปิดแล้วจะมาบอกครูขาหนูอยากได้ครูก็จนปัญญานะ บอกตรงๆ แล้วก็ เขาจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆในวันนั้นเราก็ติดตามอยู่ในที่ Facebook ของโรงเรียนนะคะตามข้อมูลกันไป สำหรับนักเรียนบางคนที่บอกครูว่า ไม่สามารถมาได้ครูไม่บังคับนะคะครูไม่บังคับแต่สำหรับนักเรียนที่ว่างอยู่หรืออะไรก็ตามมาเลยค่ะมาอัปเดตข้อมูลมาคุยความรู้สึกกันเตรียมนามบัตรมาเตรียมอะไรต่ออะไรมารูปเพราะครูจะจำนักเรียนไม่ค่อยได้อะต้องบอกตรงๆนะคะครูก็อายุขณะนี้แล้ว ขอให้นักเรียนติดรูปของตัวเองมาด้วยตอนสมัยโรงเรียนแล้วเรามาคุยกันพูดคุยกันย้อนอดีตกัน สำหรับวันนี้ครูคิดว่า ถ้านักเรียนได้ฟังครูแล้วครูมีความรู้สึกว่า คงจะเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นอย่ารีรอรีบเลย แล้วเราพบกัน พวกเราเหล่าสตรีประเทืองวิทย์ พบกันวันที่ 11 ตุลาห้องอาหารเพลินเวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา4 ชั่วโมงเต็มครูคิดว่าคงต้องต่ออีกแน่ๆ โอเคนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ